สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะ มีข่าวมาแจ้งเช่นเคย แจ้งช้าหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็คือราคากลางยางพาราประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สี่ เมษายน ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบหก บาทต่อกิโลกรัม รู้สึกว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนราคายางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางวันนี้ แปดสิบสามบาทห้าสิบหกสตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลางวันนี้ แปดสิบหกบาทยี่สิบสองสตางค์ต่อกิโลกรัม และสุดท้ายยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคากลางวันนี้ ห้าสิบเก้าบาทห้าสตางค์ต่อกิโลกรัม ก็มีหลายชนิดปรับเพิ่มขึ้นและลดลงนะคะสำหรับราคากลาง เปิดตลาดประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะสำหรับราคายางท้องถิ่นยางชนิดไหนบ้าง รับซื้อเท่าไหร่สามารถแจ้งมาได้เช่นเคยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ